กระพริบตาบ้างสิอ๋อลืมไปฉันสวยทุกองศาร้อนฉาดทุกอนู ตาไม่กระพริบเลยอะดูสิแก เขามองมาที่ฉันด้วยแหละ Donate คืออะไร คือการบริจาคครับผมนะบริจาคเงินให้ผู้เล่น เหมือนสนับสนุนผมมาแหละนะ แต่เป็นตัวเงินครับผมนะ ซึ่งถ้าใครชอบจริงอ่ะก็สามารถ donate เข้ามาได้นะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีตรงนั้นก็เพียงแค่กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนะครับผมให้ผมก็พอนะเป็นกำลังใจให้กัน ผีเลื่อย นี่ไง ถ้าเกิดได้ perk แชร์ตัวนี้มาทำแบบนี้ได้เลยนะเล่นพรพันแล้วแบบว่าพรพัน strong ขึ้นเอาง่ายๆ ตอนนี้ผมกำลังมาเก็บพวก perk นะเอามาทำให้พรพัน strong ขึ้น แมวสะดุ้ง ที่รักหรือเปล่าเนี่ยที่รัก เฮ้ยใช่ปะเนี่ย อาจจะใช่ก็ได้เสื้อเปื้อนเลือดด้วยแก ขอให้เป็นเขา โอ้ย ที่รักใช่ด้วยอ่ะโอ้ยตายไว้กรีด โอ้ย รอบที่6ใช่อยู่แล้วอย่างนี้เสียงสตาร์ทเครื่องน้ำมันเบนซิน โซฮอล์95ชัดเจนเลย ต้องเป็นเธอแน่ๆ โดเนทคล้ายๆโดนัทไหมไม่คล้ายนะครับผม โดนัทมีรูนะ มีรูตรงกลาง เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูความโหด ดูระดับความโหดด้วยผัวหนูผัวหนูค่ะไม่ต้องอวดสรรพคุณมากเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ผลงานเป็นยังไง fan art ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย fan art ต้องมาแล้วครับ โคตรบันเทิง เป็นไปได้ยังไงคือเจอบ่อยมากใครอยากดูอันนี้มั้งครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้คือแผนที่นะครับผมเรากดเมาส์ขวาคลิกค้างไว้ปุ๊บ เราจะเห็นเป็นออร่าครับผมนี่เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ยิ่งกดค้างนานหลอดมันก็จะลดครับซึ่งจริงๆเรากดแค่แป๊บเดียวก็พอนะ ผมไม่ใช้ ใช้กระเป๋าพยาบาลเหมือนเดิม ลูเยิบ love you จุ๊บจุ๊บ อายุ 20 บวกครับผม 20 บวก ใช่วันนี้ต้องยกให้เขาเลยอ่ะ จริงๆวันนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะ SAO อ่ะ แน่นอนเลย จุติ3ส่วนด้วย ทั้งหัวทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับ แล้วดูไล่ฆ่าคนอื่นด้วย คือเหมือนใจตรงกันน่ะจริงอ่ะคือเดินมาหากันเลยอ่ะคือแบบไม่มีความเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นคือมั่นใจมาก คือมั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่นอนอ่ะ SAO โอ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยใหญ่เลย ผมเกิดวันสงกรานต์ครับผม 14 เมษายนนะ โดนสาดน้ำ 14 เมษายน ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนอ๋อย โอ้ยดูผลงาน โอ้ย โอ้ย โอ้เดินชนกันเลยอ่ะโคตรสี เดินแบบไหลกระแทกกันเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แบบเพชรตัดเพชรประมาณนั้น โอ้โห คนนี้เป็น Play of the Game เลยนะ SAO ครับผมให้เป็น Play of the Game ไปเลย Play of the Game เลย <laughs> โอ้ยเก็บจะหมดอยู่แล้วเหลือไว้คนหนึ่งเถอะ โหดร้าย ทารุณกรรม นอนเรียบร้อย อันนี้น่าจะเอาน็อกดาวน์แบบว่า ทุกคนมาสีชมพู อุ้ยโอ้โหตาย โอ้โหไม่มีปานีเลยอ่ะโอ้ย เวรกรรมแล้ว อ๋อ อยากจะสวีทกับเรา อยากให้เหลือ2 ต่อ 2จะได้ใช้เวลาได้เต็มที่ เต็มอิ่มทุกอนู อย่าที่รัก อ๋อเราอยู่กัน2คนแล้ว อ๋อ อย่ามองมาเขิน กระพริบตาบ้างสิอ๋อลืมไปฉันสวยทุกองศาร้อนฉาดทุกอนู ตาไม่กระพริบเลยอะดูสิแก เขามองมาที่ฉันด้วยแหละ คนอะไรจะสวยขนาดนี้ ดูสิ ตาไม่กระพริบเลยอะฮะ หันไปกี่ทีก็เจอโอ้ยเนื้อเต้น ตุบตับตุบตับอุ้ย ความสวยของฉันมันตะลึงขนาดนั้นเลยเหรอตะกลานตาใช่ไหมคะ โอ้ย เซ็กซี่โอ้ย มัวแต่มองหน้าไม่เป็นอันทำเป็นปั่นเลยอะไม่มีอันจะเป็นปั่นเลยอะ โอ้ย ฉันรักเธอ โอ้ยดูเหม่อมองฟ้าด้วย โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆที่รัก Baby my love โอ้ย คนนี้ยกให้เป็น Play of the Game เลยนะคนนี้ เนี่ยแมวสะดุ้งเนี่ย perk แมวนี่คือการรีวิวนี่คือการรีวิว perk แมว perk แมวจะสะดุ้งก็ต่อเมื่อฆาตกรมองมาดูให้ดีจับตาดูให้ดีตอนนี้ฆาตกรยังไม่มองมานะ แล้วเมื่อฆาตกรมองมามันจะ ขึ้นแสงเห็นไหม เห็นหรือยัง โอ้ย ของจริงของจริง โรแมนติกเวอร์นี่คือคืนฮันนีมูนของเรา ที่แห่งนี้คือที่ฮันนีมูน อ๋อ เปิดประตูก่อน ปกติคนอื่นวิ่งหนีแต่ฉันนี่วิ่งใส่ค่ะด้วยความแรด ไม่แรดทำไม่ได้นะบอกให้ใช่ไหมคะ โอ้ย ดูสีตาไม่กระพริบเลย สงสัยฉันก็โอ้ยยังจะใส่หน้าโอ้ยไม่เอาแล้วเหรอเอาเยอะๆโอเคโอเคออกใช่ไหมเอาได้โอ้ย โอ้ย แบกทีสิเฮ้ย เฮ้ย ไม่ที่รัก no way โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ที่รักโอ้ย ทำไมทำอย่างนี้ โดนหักหลัง ไม่นะ